ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขตงานภาคใต้ล้างแค้นหลังถูกตีที่มั่นเขาช่องช้างจนทลายด้วยการส่งรถบรรทุกระเบิด TNT ครึ่งคันเข้าไปจอดใกล้ห้องผู้ว่าราชการจังหวัดในศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนที่ระเบิด TNT จะทำงานปานฟ้าถล่มจนอาคารศาลากลางพังทลายห้องผู้ว่าราชการจังหวัดบางส่วนพังยับเยินแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เดินทางมาถึงที่ทำงานช้ากว่าปกติรอดตายอย่างหวุดหวิดแต่อย่างไรก็ตามปฏิบัติการอย่างอุกอาจของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตถึง 6 คนและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าครึ่งร้อยตำนานประวัติศาสตร์ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ 2525 ผกค.ขน TNT ถล่มศาลากลางสุราษฎร์ธานีจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟังเวลาประมาณ 8:45 น.ช่วงเช้าวันที่ 19 มีนาคม 2525 ที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นเวลาเริ่มงานมาได้พักใหญ่แล้วข้าราชการส่วนใหญ่นั่งประจำที่ประชาชนติดต่อราชการจำนวนไม่น้อยฉับพลันทันใดนั้นเองได้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นปานฟ้าผ่าขึ้นมีกลุ่มควันพุ่งตลบอาคารอันกว้างขวางเศษวัสดุส่วนใหญ่ที่เป็นกระจกและฝ้าเพดานรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ปลิวว่อนไปทั่วบริเวณความเสียหายแพร่กระจายไปยังอาคารใกล้เคียงรอบศาลากลางรวมทั้งบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ย่านนั้นด้วย สิ้นเสียงระเบิดกลุ่มควันจากวัสดุยังไม่ทันจางปรากฏว่าตัวอาคารศาลากลางด้านปีกซ้ายซึ่งชั้นบนเป็นห้องผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทลายลงมาบางส่วนโดยเฉพาะห้องผู้ว่าและห้องชั้นล่างซึ่งเป็นห้องทำงานของอัยการและประชาสงเคราะห์มีเสียงร้องโอดโอยของผู้ได้รับบาดเจ็บดังระงมทั่วบริเวณเป็นภาพแห่งความชุลมุนวุ่นวายและสับสนนอกจากนั้นยังได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่บริเวณอาคารด้านหลังรถดับเพลิง3คันจากสถานีดับเพลิงเทศบาลซึ่งอยู่ติดกับศาลากลางได้ระดมมาฉีดน้ำสกัดไว้ขณะที่คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยต่างก็พากันช่วยขนผู้ได้รับบาดเจ็บมากนำส่งโรงพยาบาลกันตามมีตามเกิดตามแต่ใครจะมียานพาหนะชนิดใด10 นาทีต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ความโกลาหลโอลหม่านเริ่มเบาบางลงความพินาศของศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เริ่มมองเห็นได้เด่นชัดขึ้น หลังคาบางส่วนพังทลายลงมาแต่โครงสร้างส่วนใหญ่ยังดีอยู่ผนังทั่วไปอยู่ในลักษณะปริร้าวช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองนายไสวสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ขับรถมาถึงหน้าศาลากลางพอดีจึงแจ้งเหตุให้พลตำรวจตรีวุฒิจันทรพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธร10พันตำรวจเอกการุณปฐมนุพงศ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีสั่งการให้ตำรวจทุกหน่วยที่มีอยู่เดินทางมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรวมทั้งแบ่งกำลังบางส่วนรายล้อมบริเวณอาคารที่ถูกระเบิดแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เพียงพอที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ทหารจากพตท.42 ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดจึงได้รับคำสั่งให้เข้าช่วยเหลืออีกทาง ผู้ได้รับบาดเจ็บล้วนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีจนเต็มแน่นโรงพยาบาลจนแพทย์ต้องแนะนำต่อว่าให้ส่งตัวไปที่หน่วยเคลื่อนที่พตท.42 แต่ก็รับคนเจ็บไว้จนเต็มอีกในเวลาไม่ถึง 10 นาฬิกาคนเจ็บชุดสุดท้ายก็ถูกลำเลียงต่อไปยังโรงพยาบาลบ้านดอนประมาณผู้บาดเจ็บทั้งมากและเจ็บน้อยในช่วงแรกนั้นมีไม่ต่ำกว่า100 คน อย่างไรก็ตามจำนวนหลายสิบคนนั้นแพทย์เพียงทำแผลให้แล้วก็ให้กลับบ้านส่วนที่เหลือราวๆ50 คนจึงรับไว้ในโรงพยาบาลที่ปรากฏว่าอาการหนักเกือบทั้งสิ้นโดยคนไข้เหล่านี้เกิดปัญหาขาดแคลนเลือดจนต้องระดมกำลังตำรวจทหารไปให้เลือดช่วยชีวิตกันเป็นโกลาหลจากการตรวจสอบอย่างละเอียดในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตทันที4ศพประกอบด้วยนายสุเมธนักปกครอง5อดีตปลัดอำเภอประจำห้องจ่าจังหวัดเสียชีวิตอยู่ในห้องทำงานนางพุ่มพวงเจ้าหน้าที่สถิตินายประชาคนขับรถประชาสงเคราะห์จังหวัดซึ่งถูกรถพลิกทับร่างนายทวินเจ้าหน้าที่และนายถอยราษฎรที่มาติดต่อราชการถูกเศษซากปรักหักพังทับถมอยู่ในตัวอาคาร ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บรายงานล่าสุดนั้นแจ้งว่ามีอยู่ทั้งหมดที่ยังตกค้างอยู่ในโรงพยาบาลทั้งสิ้น53คนด้วยกันจากจำนวนคนเจ็บซึ่งส่วนใหญ่มีอาการสาหัสช่วงเที่ยงวันเดียวกันวิทยุกระจายเสียงจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ออกประกาศให้ประชาชนไปช่วยกันบริจาคเลือดทั้งนี้เนื่องจากเลือดสำรองได้ถูกนำออกมาใช้จนหมดเสียงประกาศออกมาเป็นระยะทำให้ประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีตื่นตัวต่อเหตุการณ์มีคนทยอยไปบริจาคเลือดกันไม่ขาดขณะเดียวกันก็มีผู้คนทยอยกันไปดูศาลากลางเป็นจำนวนเรือนหมื่นคนเวลาต่อมา 13 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ประชุมข้าราชการให้ปฏิบัติงานต่อไปอย่าทิ้งงานโดยใช้ศาลาประชาคมเป็นที่ตั้งของศาลากลางชั่วคราวเวลาไล่เลี่ยกันเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายทหารได้ร่วมกันตรวจสอบจุดระเบิดพบหลุมใหญ่เข้าใจว่าเป็นศูนย์กลางระเบิดกว้างประมาณ2 เมตรที่บริเวณลานจอดรถด้านปีกซ้ายของตัวตึกใกล้กันมีซากรถนับ10คันพลิกคว่ำระเนระนาดรวมทั้งซากรถยนต์คันหนึ่งซึ่งแหลกยับไม่มีชิ้นดีพยานหลายปากยืนยันตรงกันว่ารถคันนั้นเป็นรถปิกอัพดัสสันรุ่น 1,600 ซีซีหมายเลขทะเบียน 2กไก่3881 ซึ่งตรวจสอบภายหลังพบว่าเป็นทะเบียนปลอมผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนแจ้งว่ารถปิกอัพคันดังกล่าวนั้นขับมาจอดไว้ก่อนเวลา 8:30 น.ไม่นานนักโดยมีชาย2คนมาในรถก่อนที่จะจอดรถแล้วลงจากรถมาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์2คันขับหนีหายไปอย่างรวดเร็วไล่หลังรถคนร้ายหายไปไม่นานเสียงระเบิดก็ตามมาในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายได้นำระเบิด TNT บรรทุกใส่ท้ายรถปิกอัพโดยจากอาณาบริเวณของรัศมีที่แผ่กว้างไปเป็น100 เมตรนั้นแรงดันทำให้ศาลากลางจังหวัดทั้งหลังแทบถล่มทลายในพริบตา ผู้ชำนาญการประมาณว่าคนร้ายน่าจะใช้ระเบิดไม่น้อยกว่าครึ่งคันรถปิกอัพวิ่งเข้ามาจอดแล้วต่อสายชนวนจุดระเบิดจากนั้นก็กระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหนีระเบิดของตัวเองไปอย่างรวดเร็วช่วงบ่ายวันเดียวกันพลโทหารลีลานนท์แม่ทัพภาคที่ 4 เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุหลังจากฟังรายงานแล้วแม่ทัพ 4 ถึงกับอุทานว่าไม่มีมนุษยธรรมถ้าเล่นกันแรงๆแบบนี้เราจะเล่นแรงตอบโต้เรื่องใช้นโยบายผ่อนปลนเห็นต้องเลิกใช้หันมาใช้มาตรการเฉียบขาด โดยนายไสวสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้สัมภาษณ์ว่าปกติตนเดินทางถึงที่ทำงานเวลาประมาณ 8:20 น.ถึง 8:25 น.แต่ในวันเกิดเหตุนี้มาช้าเพราะต้องเตรียมตัวเดินทางไปเป็นประธานเปิดศูนย์เยาวชนที่บ้านขุนทะเลตั้งใจจะแวะที่ห้องทำงานสักครู่แล้วจึงเดินทางไปให้ทันกำหนด ถ้าผมเดินทางมาเร็วสัก5 นาทีผมคงเสร็จนายไสวกล่าวนอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานียังเผยวินาทีความเป็นความตายว่าเมื่อรถเลี้ยวเข้าประตูรั้วศาลากลางห่างจุดระเบิดประมาณ200 เมตรก็มีเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นตรงหน้าจนแก้วหูลั่นมองเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมาท่วมตัวอาคารศาลากลางเศษวัสดุปลิวว่อนหลังจากตั้งสติได้สำรวจความเสียหายบริเวณอาคารพบว่าร้าวปริไปทั้งหลังไม่อยู่ในสภาพที่จะซ่อมแซมได้ประมาณการค่าเสียหายครั้งนี้คงไม่ต่ำกว่า200 ล้านบาทเวลาต่อมา 15 นาฬิกานางวนิดาจิตมันรองโฆษกรัฐบาลแถลงที่ทำเนียบรัฐบาลว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา 8:35 น.ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนทำให้ศาลากลางเสียหายข้าราชการและประชาชนได้รับบาดเจ็บล้มตายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าคนร้ายใช้ระเบิดวางไว้ในรถมาจอดไว้ที่บริเวณปีกซ้ายของอาคารศาลากลางซึ่งชั้นบนเป็นห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเหตุเกิดขณะที่ไม่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่บนศาลากลางคาดว่าเป็นการกระทำของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้กองกำลังแห่งชาติอันประกอบด้วยพลเรือนตำรวจทหารได้ส่งกำลังเข้ากวาดล้างที่มั่นของผกค.ในพื้นที่ขณะนี้กระทรวงมหาดไทยได้สั่งให้ผู้ตรวจราชการเดินทางไปตรวจดูความเสียหายเพื่อพิจารณาหาทางระงับเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นอีกแล้วช่วงเช้าวันที่ 20 มีนาคม 2525 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนอาทิเช่นนางวรรณาเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินได้เล่าว่าขณะนั้นได้ขับรถเก๋งส่วนตัวมาทำงานตอนประมาณ 8:05 น.ขณะขับรถไปจอดที่ที่จอดรถประจำปรากฏว่าพบว่ามีรถยนต์เก่าๆสีแดงคาดดำมาจอดอยู่ในที่จอดรถของตนจึงขับรถไปจอดที่ทางขึ้นศาลากลางแทนโดยไม่ทราบเลยว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของผู้ก่อการร้ายที่นำระเบิดมาวางนางวรรณากล่าวว่าเมื่อจอดรถเสร็จแล้วเดินขึ้นศาลากลางจนจะถึงห้องทำงานจึงเกิดเหตุระเบิดขึ้น ทางด้านนายเฉลิมพรหมเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเดินทางไปสัมมนารองผู้ว่าราชการจังหวัดที่กรุงเทพและได้รับคำสั่งด่วนให้เดินทางมาช่วยดูแลเหตุการณ์ได้เดินทางมาดูบริเวณซากปรักหักพังหลังจากเดินดูรอบศาลากลางยืนพินิจพิจารณาบริเวณห้องทำงานตัวเองซึ่งแหลกลานในพริบตาหลังระเบิดนายเฉลิมพรหมเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงกับอุทานออกมาว่าถ้าผมอยู่ก็คงไม่รอด นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยผลคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบสวนรถที่บรรทุกระเบิดมาว่าหลังจากใช้ผู้ชำนาญด้านรถยนต์หลายคนมาตรวจสอบชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายก็ยังพอแยกแยะออกได้ว่ารถคันดังกล่าวคือรถเก๋งไม่ใช่รถปิกอัพอย่างที่เข้าใจกันทีแรกตัวถังรถเก๋งคาดว่าเป็นยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเก่าใช้เครื่องยนต์ดัตสันรุ่น 1600 ACH หมายเลขเครื่องเขียนไว้ว่านิสสันเจแปน219ทะเบียนที่ตรวจสอบพบเป็นทะเบียนรถเก๋งเรโนอีกคันหนึ่งซึ่งหมายถึงว่าเป็นทะเบียนปลอม เกี่ยวกับรถมหากาฬคันนี้ซึ่งบรรทุกระเบิดมาถล่มศาลากลางนั้นมีรายงานทางทหารแจ้งว่าเมื่อปี 2524 มีรายงานว่ามีผกค.ระดับหัวหน้านั่งรถเก๋งสภาพคล้ายแบบนี้เข้าเมืองสุราษฎร์ธานีฝ่ายทหารได้ประสานงานกับตำรวจให้สกัดจับแต่เมื่อรถคันนี้วิ่งมาถึงสี่แยกการุณใกล้เมืองสุราษฎร์ก็หายไปและหายไปอย่างไร้ร่องรอยกระทั่งโผล่มาอีกครั้งในสภาพของคาร์บอม ส่วนรายละเอียดความเสียหายของอาคารศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อตัวแทนจากมหาดไทยและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกันตรวจดูพบว่าบริเวณปีกซ้ายยับเยินโดยทั่วไปทั้งคานและเสาพื้นทลายเสียหายหรือไม่ก็หงิกงอห้องที่ยับเยินสุดคือห้องอัยการจังหวัดซึ่งอยู่ชั้นล่างของห้องผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งห้องเสมียนตราศูนย์กรมน.ทั้งหมดอยู่มุกด้านซ้ายของอาคารส่วนบริเวณตัวอาคารใหญ่ซึ่งมีห้องปลัดจังหวัดจ่าจังหวัดปกครองจังหวัดสำนักงานจังหวัดรวมทั้งมุกด้านขวาก็กระจุยกระจายไปหมดห้องหลายห้องวินาศไปด้วยฤทธิ์แรงระเบิดมีรายงานแจ้งมาด้วยว่าเฉพาะในห้องประชุมใหญ่กระจกเพดานหน้าต่างหลังคาไม่มีชิ้นดีแต่ที่ต่างยืนยันว่ายังมีคงรูปไม่บุบสลายเห็นได้อย่างชัดเจนนั้นก็คือพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเจ้าหน้าที่นำขึ้นประดิษฐานไว้บนขายังยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยจากการตรวจสอบหลักฐานของกองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจซากรถที่ผกค.ใช้พบว่าเป็นรถดัตสัน 1,300 ซีซีรถเก๋ง 4 ประตูรุ่นเพลาลอยโดยเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง 1,600 ซีซีพบถ่านไฟฉาย 1 ก้อนเข้าใจว่าเป็นส่วนประกอบของระเบิดโดยวัดแนวระเบิดและวิถีระเบิดพบว่าต้องใช้ระเบิด TNT ไม่ต่ำกว่า 50 ปอนด์ส่วนสภาพตึกนั้นเท่าที่ตรวจสอบเสียหาย 2 ใน 5 ส่วนทั้งนี้แรงอัดของระเบิดทำให้หลังคาหน้าต่างและกระจกแหลกละเอียดทุกจุดเวลาต่อมานายบัญญัติบรรทัดฐานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและยังเป็นสสสุราษฎร์ธานีนำคณะเดินทางไปถึง พลตำรวจโทณรงค์อันพาสผู้บัญชาการตำรวจภูธร4กล่าวรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตั้งกรรมการขึ้น3คณะเพื่อติดตามหาผู้ก่อเหตุรวมทั้งสอบพยานไปแล้ว20ปากส่วนพยานสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายปากยังไม่ได้สอบปากคำประมาณการขั้นต้นว่าระเบิดถูกใช้ในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 50-100 ปอนด์ นายบัญญัติกล่าวว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยในเหตุการณ์รวมทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บและล้มตายสำหรับข้าราชการที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนั้นมีระเบียบช่วยเหลืออยู่แล้วส่วนราษฎรนั้นก็กำลังพิจารณาดูว่าจะช่วยเหลือได้อย่างไรส่วนอาคารศาลากลางที่เสียหายและต้องได้รับการบูรณะนั้นรัฐบาลเห็นว่าถ้าบูรณะซ่อมแซมไม่ไหวก็ให้สร้างใหม่โดยปรากฏว่าเมื่อนายบัญญัติขึ้นไปตรวจดูบนอาคารถึงกับอุทานว่าอื้อหือขนาดนี้เชียวหรือพร้อมกับวิจารณ์ว่าหากบูรณะซ่อมแซมคงเสียค่าใช้จ่ายพอๆกับสร้างใหม่ ในวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้คุ้มกันเงินจำนวน60ล้านบาทที่กรมบัญชีกลางส่งมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเงินจำนวนนี้นั้นตามปกติต้องนำเก็บรักษาที่คลังจังหวัดแต่เนื่องจากศาลากลางถูกวางระเบิดทำให้เกิดปัญหาโดยในการลำเลียงเงินนั้นใช้รถของเรือนจำในการขนส่งมีเจ้าหน้าที่คุ้มกันอย่างเข้มแข็งโดยมีรายงานว่าแม้ผลจากการวางระเบิดจะทำให้คลังจังหวัดบางส่วนได้รับความเสียหายแต่เงินทั้งหมดนั้นก็จะถูกนำไปเก็บไว้ที่คลังอย่างเดิมโดยจะจัดเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างแข็งขันโดยในวันนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่านายแก้วราษฎรอำเภอบ้านตาขุนที่มาติดต่อราชการที่ศาลากลางและถูกแรงอัดของระเบิดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ถึงแก่ความตายเพิ่มขึ้นเป็นอีกคนคงมีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้มาถึงวันนี้รวมแล้ว5คนด้วยกันต่อมาช่วงเช้าวันที่ 21 มีนาคม 2525 มีรายงานว่านางสุนราษฎรตำบลคลองไทรอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาติดต่อราชการเรื่องเงินค่าฌาปนกิจศพของสามีในวันเกิดเหตุระเบิดและถูกแรงอัดระเบิดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ถึงแก่ความตายรวมมีผู้เสียชีวิตที่เกิดจากระเบิดครั้งนี้ไปแล้ว6คนด้วยกันนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทราบแล้วว่าใครคือเจ้าของรถคันที่บรรทุกระเบิดนี้ซึ่งกำลังสอบสวนต่อไปอีกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของอย่างไรบ้างก่อนน่าจะนำมาบรรทุกระเบิดถล่มศาลากลางในครั้งนี้และขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ตั้งเป้าที่จะล็อกตัวผู้ต้องสงสัยจำนวน 2-3 รายซึ่งหากการสอบสวนพบหลักฐานอีกเพียงนิดเดียวจะเข้าจับกุมตัวในทันทีเวลาต่อมานายบัญญัติบรรทัดฐานได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ดอนเมืองหลังเดินทางกลับจากตรวจราชการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าการปฏิบัติการของผกค.ในครั้งนี้นั้นจะเรียกว่าเข้มแข็งก็ไม่ได้เพราะเป็นการปฏิบัติการที่ใช้คนเพียงไม่กี่คนก็ทำได้เราจะเรียกเขาว่าเขาเข้มแข็งได้หรือและปฏิบัติการของผกค.ในครั้งนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียมวลชนไปมากเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องต้องรับเคราะห์และยังเป็นการทำลายสมบัติของประชาชนที่เป็นสมบัติสาธารณะที่ร่วมกันสร้างไว้ด้วยเงินภาษีอากรของทุกคน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel